สวัสดีจ้าพี่น้อง นกสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ เอาหันกล้องไปทางไหนขอโทษหลายๆพี่น้อง สวยมากเลย มันคือนกอะไรคะพี่น้องจ้า ว้าว ว้าว คือนกอะไรเอ่ย เอาลั่นมาเคยเห็นจ้ะพี่น้อง สวยงามมาก คือน้องเข้ามากินน้ำจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษอะไรไพเด้อต้นต้นนั้น คลิปสั้นๆเนี่ยค่ะ สาวลั่นให้ชมจากหนึ่งนาทีเนาะค่ะเนาะ อู้แต่ถ้าเขากางปีกสวยมากเลยนะคะ พี่น้อง สวยมากเลยค่ะ ถ้าเขากางปีกค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง จับกล่องจับกล่องบ่เทียงค่ะ น้องคือเขาน้องเขา สวยงามมากจ้า ว้าวพี่น้อง คือเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามหลายค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ ชมดูค่ะพี่น้องว่าน้องน้องเขา สาวลั่น ผ่านมากค่ะ ผ่านมาทางนี้ก็เลยเห็นอยู่หลังคาพอดี สาวลั่นเราเบิ่งว่าเพิ่นสิกางปีกให้สาวลั่นเบิ่งบ่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เพิ่นเช็ดหยังสาวลั่นบ่คะ <laughs> เขาเรียกนกอะไรเอ่ยสาวลั่นอยู่นี่มาบ่เคยเห็นนก สีสวยมากค่ะพี่น้องแต่กล่องสาวลั่นมั่วค่ะ สีสวยมากค่ะ สาวลั่นสิเอากล่องไปว้ายมันไปแล้วพี่น้อง มันไปแล้ว